สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ วันที่ 12 มิถุนายนที่จะถึงนี้เราก็จะได้รู้กันแล้วครับว่าพรรคก้าวไกลจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็จะตัดสิน สำหรับผมผมคิดว่าไม่ยุบ เพราะผมก็ดูแลดูเรื่องราวต่างๆเพราะว่าพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นนโยบายพรรคเรื่อง112อะไร มันไม่น่าจะถึงขั้นยุบพรรคนะครับผม อันนี้ผมคิดของผมตามประสา คนมีความรู้น้อย นะ แล้วพรรคก้าวไกลเขาก็จะออกมาแถลงข่าววันที่ 9 มิถุนายน เรื่องประเด็นที่เป็นคดีเนี่ยครับปรากฏว่า ศาลรัฐธรรมนูญออกมาบอกว่า ไม่ให้แถลง ทั้งสองฝ่าย คือสองฝ่ายก็คือฝ่ายกกต.กับฝ่ายพรรคก้าวไกล กกต.เป็นคนยื่นเรื่อง และกกต.ยังไม่ได้ออกมายังไม่ได้ มีโครงการที่จะแถลงข่าวกกต.ไม่มีอยู่แล้วมีพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่จะแถลงข่าววันที่ 9 มิถุนายน ศาลรัฐธรรมนูญออกมาบอกว่า ไม่ควร ที่จะแถลงข่าวเพราะมันจะไปเกี่ยวพัน กับ ในการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญ ผมถามว่าถ้าเกิดก้าวไกลเขาไม่ฟัง เขาจะแถลงข่าวมีอะไรหรือเปล่าวะมีกฎหมายห้ามไหม ผมถามหน่อยมีกฎหมายห้ามไหม นะ แล้วถ้าเกิดว่าพรรคก้าวไกล แถลงข่าว ศาลรัฐธรรมนูญจะยุบพรรคเหรอ แล้วถ้าพรรคก้าวไกลไม่แถลงข่าว ศาล รัฐธรรมนูญ จะไม่ยุบพรรคอย่างนั้นเหรอวะ เพราะตอนนี้ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะยุบหรือไม่ยุบเนี่ยก่อนวันที่ 12 มิถุนายนเนี่ยคือก็ประชุมกันแล้วประชุมตนรู้เขาลางแล้วว่าจะยุบหรือไม่ยุบเนี่ย แล้วผมก็จะดูซิว่าพรรคก้าวไกลที่ประกาศไปแล้ววันที่ 9 เนี่ยจะแถลงไหม ถ้าเกิดว่ายอมไม่แถลงแล้วก็โดนยุบพรรค ก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าไม่แถลงแล้วไม่ยุบพรรคก็คุ้ม ไว้แถลงหลังที่จากยุบพรรคก็ได้ ตอนนี้พิษณุโลกเราก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วนะ เริ่มวางตัว คนที่จะมาลงเขตหนึ่งแทนหมออ๋องแล้วนะ เพราะว่าจะยุบพรรคก้าวไกลเมื่อไหร่หมออ๋องก็ จบชีวิต ในการเป็นนักการเมืองก็ต้องโดนตัดสิทธิ์แน่ ก็วางตัวไปละ ที่จะลงเขตหนึ่ง แต่พรรคอื่นๆก็ยังวางตัวหรือเปล่าไม่รู้หรือคนเก่าๆไม่รู้นะแต่จริงผมก็อยากจะลงนะเขตหนึ่งแต่ผมไม่อยากลงเลือกตั้งซ่อม ผมอยากลงตอนจริงๆนะครับ อยากลงพรรคใหญ่ อ่ะ จะยุบหรือไม่ยุบมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะ แต่รัฐธรรมนูญฉบับเนี่ย มันก็ต้องแก้นะไอ้เรื่องยุบพรรคไม่ยุบพรรคอ่ะเพราะมันการยุบพรรคการเมืองอ่ะ มันไม่ควรจะยุบง่ายๆแบบนี้ ไม่ควรพรรคไม่ได้ทำผิดอะไรเขาใครมีปัญหาคนมีปัญหาก็เล่นงานที่คนไป เล่นงานที่หัวหน้าพรรคไป ไม่ใช่เล่นงานทั้งหมดเลยกรรมการบริหารพรรคก็โดนหมดไปด้วย มันไม่ใช่หรอกแล้วก็โดนกันไม่รู้เท่าไหร่แล้ว คนที่โดนยุบพรรคมีพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นนะที่ไม่โดนยุบนอกนั้นโดนมาหมดแล้ว ไทยรักไทย พลังประชาชน ชาติไทย กิจสังคมโดนเปล่าวะไม่รู้ ก็โดนมาหมดแล้ว มีประชาธิปัตย์ที่ไม่โดน แต่ไม่โดนก็เหมือนโดนเพราะตอนนี้ก็ มี20กว่าเสียงเองแล้วก็ไม่รู้จะไปถึงไหน จะไปยังไง ก็จะกลายเป็นพรรคเล็กก็จะมีประชาธิปัตย์มีชาติไทยพัฒนา ก็จะเป็นพรรคเล็กๆอย่างเนี้ย ก็ไม่เป็นไรก็พรรคเล็กก็ได้เป็นรัฐมนตรีแน่ อ่ะยังดีกว่า ก็ว่ากันไปนะครับแต่คงจะฟื้นคืนชีพยาก เพราะว่ารุ่นใหม่มันก็จะมีขึ้นมา หลังจากพรรคก้าวไกลยุบเดี๋ยวก็มันก็จะมีพรรคอื่นขึ้นมาอีก มันอาจจะเข้มแข็งกว่าเก่าได้ก็ได้เพราะว่าการเมืองมันพัฒนาไปเดี๋ยวนี้การลงสสไม่ต้องซื้อเสียงก็ได้เป็นสสแม่งเกือบทั้งประเทศในกรุงเทพแม่งกวาดเกือบทุกเขตไม่ได้ซื้อเสียงแม่งสักบาทเดียว อ่ะแม่งได้เป็นน่ะอันนี้ผมก็เชียร์สุดๆเลยมันทำให้คนอย่างพวกผมเนี่ยมีโอกาสได้เป็นสสได้บ้าง ถ้างั้นอย่าว่าจะเป็นสสเลยแม่งไปอยู่พรรคใหญ่แม่งยังไม่เอาเลยมันยังถีบหัวออกมาเลยมึงเป็นใครมึงมีตังค์เท่าไหนมึงมีหาเหวเหี้ยอะไรเปล่าพรรคออกครึ่งมึงออกครึ่งอะไรทำนองนี้ ไม่ได้เพราะตอนนี้มันก็ทำให้คนธรรมดาก็มีสิทธิ์เป็นสสได้ นะครับ ทำไมไม่กลัวอะไรวะศาลรัฐธรรมนูญต้องออกมาเตือน ไปกลัวอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจ เหมือนกันนะครับก็เสียดายนะ คือเสียดายคนที่มีความรู้ความสามารถคือถ้าโดนยุบพรรคแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตัดสิทธิ์5 ปีนะสมัยก่อนมันตัดสิทธิ์5 ปีเอง เดี๋ยวนี้มันตัดสิทธิ์10 ปี ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตอันนี้มันไม่เป็นธรรม กับนักการเมืองเลยนักการเมืองแม่งก็มีน้อยอยู่แล้วนักการเมืองที่มีคุณภาพเห็นไหมเราไม่มีคุณธนาธรเราไม่มีอาจารย์ปิยบุตรเราไม่มีคุณช่อพันธิกา ที่จะมาเป็นนักการเมืองโดนตัดสิทธิ์ไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไม่มีคุณพิธาเราก็จะไม่มีคุณชัยธวัฒน์จะไม่มีหมออ๋อง ก็มันไม่โอเคเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าในยุคนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะตัดสินในแนวรัฐศาสตร์อ่ะ จริงคงแนวรัฐศาสตร์อ่ะ ถ้าเกิดว่ารอดก็ได้เฮเลย ถ้าไม่รอด ก็จะมานับหนึ่งกันใหม่ ถ้าไม่รอดไอ้สสพรรคก้าวไกลก็เฮเหมือนกัน ก็จะมีการย้ายพรรค แล้วก็มี pocket money ติดปลายนวมหลายคนบอกว่าเฮ้ยย้ายไปน่ะ แม่งเป็นไงครั้งที่แล้วพวกงูเห่าทั้งหลายแหล่เนี่ย ย้ายไปอ่ะแม่งไม่ได้เป็นสสสักคนหนึ่ง เขาก็ไม่อยากได้สสหรอกครับเขาได้ตังค์กันแล้วไม่ได้สสก็ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่ย้ายเขาก็ไม่รู้จะได้เป็นสสอีกหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้ตังค์ย้ายไปก็ได้ตังค์ติดตัวเป็นหลัก10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านแม่งก็อยู่ได้ไปทั้งชาติแล้วตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ก็อยู่สบายๆทั้งชาติ20-30 ล้านเนี่ย ใช่ปะ โอเคก็อย่าไปว่ากันเลยนั่นก็เป็นวิถีของแต่ละคนนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ยังไงก็ตามผมเชียร์พรรคก้าวไกลเชียร์ไม่ให้โดนยุบพรรค มันจะได้สนุกนะ มันก็ได้มันไงแข่งกันแบบแม่งมันๆกันไปเลย นะครับ ทีนี้มาเขียนหนังสือครับธรรมะสไตล์กิจก็ใกล้เสร็จแล้ว ช่วยสั่งซื้อกันด้วยสั่งจองกันด้วย290 บาทครับเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับกองทุนนี้ดูแล คนดูแลหมามาร่วม10 ปีแล้วนะ แล้วก็ถ้าดูในช่อง YouTube ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย นะครับผมแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในนั้นก็จะมีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตาครับราคา590 บาทช่วยอุดหนุนกันด้วย นะครับผม เงินที่มาบริหารช่องครับผมมีทีมงาน ผมมีแอดมินมีคนหลายคนก็จะใช้เงินไอ้ที่ขายของเนี่ยนะครับ ไปช่วยกันนะ สั่งซื้อกันมาได้นะครับผมติดต่อผมทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวนะ จะมาคุยสัพเพละมาสั่งซื้อของ มา ปรึกษาอะไรก็ได้ หรือจะ ร้องเรียนก็ได้นะครับมาคุยกันกิงกังกันมาครับ วันที่13มิถุนายนนี้สายมูนะสายมูผมจะทำพิธีไหว้ครูแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงถวาย ตะเกียง พี่อาร์ต ทิติวัฒน์ก็มอบมาให้1อันละถวายมา1อันละเดี๋ยวผมหาอีก1อันแล้วก็ทำพิธี กันที่วัดราชบุรณะ พิษณุโลกนะครับเพราะผม สร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมามา ได้ปีกว่าๆแล้วนะครับที่อยู่ที่นี่ก็ทำพิธีกันครั้งหนึ่งเฉพาะสายมูนะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณขอให้ท่านมีความสุขนะ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน